วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 10 มีนาคมเจ้าค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 มีนาคม 2564 เวลาเท่าไหร่ตอนนี้ ประมาณ 6 โมงแล้วมั้งเนาะ
เจ้าค่ะ
เวลา 18 นาฬิกา เวลา 18 นาฬิกา เมื่อวาน เมื่อก่อนนี่เนาะ เมื่อก่อนนี่ อาตมาก็ได้เดินทางไปกิจนิมนต์ กลับมาก็ต้องมาดูงานก่อน มาดูงานต่อ ก็มีหลายท่านหลายคนมาถาม เรื่องอาจารย์สมบูรณ์นี่แหละ อยากจะรู้ประวัติอาจารย์สมบูรณ์ ขอพูดประวัติ ให้ญาติให้โยมฟัง แรกๆเลยตามที่จำได้นะ ตอนนั้นอาตมายังเป็นพระบวชใหม่ ก็เลยหาที่สัปปายะ หาที่สงบสงัดหาที่เงียบ หลีกเล้น จากผู้คนสำหรับภาวนา เพื่อจะพัฒนาดวงจิตดวงใจของตนเองนี่แหละเพราะว่าบวชใหม่ อยากจะประพฤติอยากจะปฏิบัติ ก็เลยหาที่ที่สัปปายะ หาที่ที่สงบที่เงียบ บังเอิญ ได้ไปวัดวัดหนึ่ง เป็นวัดป่า หมู่บ้านก็เล็กๆ ไปขอจำพรรษาอยู่ด้วย ประมาณ1 พรรษา พรรษานั้นแหละได้ไปเจอกัน กับอาจารย์สมบูรณ์ อาจารย์สมบูรณ์ที่ ปริศนาแม่นๆ ญาติโยมมาเล่าให้ฟังว่าปริศนาท่านแม่นมากเลย อาจารย์สมบูรณ์ ปริศนาท่าน วันนั้นท่านมาวัดเราท่านให้ปริศนา มีนก5 ตัว มีแม่3 ตัว แล้วก็มีตั๊กแตน8 ตัว นี่คือปริศนา ของท่านอาจารย์สมบูรณ์ เดี๋ยวขอพูดเรื่อง เริ่มแรกๆก่อน ไปจำพรรษาก็ไปเจอกันกับอาจารย์สมบูรณ์นี่แหละ ท่านก็เป็นพระที่พูดไม่ค่อยชัด แต่ว่าท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อาจารย์สมบูรณ์ ดูข้างนอกอาจจะไม่สำรวม แต่อาจารย์ท่านบอกว่าการปฏิบัติที่จิตปฏิบัติที่ใจของเราไม่ใช่ปฏิบัติที่รูปลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์ภายนอกก็ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ว่าสำคัญที่จิตของเรา ท่านก็จะเป็นพระที่เรียบง่าย เป็นพระที่มักน้อยสันโดษ แล้วก็ เป็นพระที่ แม่นยำ เกี่ยวกับโชคลาภ แต่ว่าถ้า ท่านอาจารย์ท่านไม่ค่อยอยากออกสื่อ ท่านไม่ค่อยชอบถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ ถ้าท่านเมตตาเจ้าวันนั้นก็ถือว่าดี เพราะว่าท่านอาจารย์ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปพูดง่ายๆอยู่วัดท่านอาตมายังไม่เห็นรูปถ่ายท่านเลย วันนั้นท่านก็เมตตาสงสัยท่านมาเมตตา มะลินั่นแหละ เพราะมะลิก็ได้รู้จักท่าน หลายปีแล้ว เวลาที่ท่านมาพักอยู่ที่วัดเราก็ได้เอายาเอาอะไรมาถวาย อันนี้ก็คงจะเป็นความเมตตาของท่านอาจารย์ สมบูรณ์ ก็มีหลายเรื่องหลายราว นั่นแหละได้เจอกันตอนนั้นแหละได้จำพรรษาร่วมกัน ตอนที่อาตมาบวชใหม่ๆบวชพระใหม่ๆเพราะว่าท่านอาจารย์ท่านชอบอยู่ วัดที่มีป่าเยอะๆหรือว่าอยู่ตามภูเขาตามป่าอะไรประมาณนี้ ท่านก็รับแขกเหมือนกัน รับญาติรับโยมทำพิธีเหมือนกัน แต่ว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งหลายๆครั้งท่านก็จะหาที่สงบสงัด บางทีก็ไปอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร ไปอยู่ประมาณ7 วัน ให้ญาติโยมผู้ชายคนหนึ่งไปอุปถัมภ์อุปถากก็แค่นั้นแหละ ไปส่งข้าวส่งน้ำ ปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าทีละ7 วันหรือว่า10 วัน ท่านจะชอบแบบนั้น ท่านก็ได้เดินธุดงค์ไปหลายๆที่ตามที่ ถามท่านตามที่ได้รู้จักท่าน แต่ว่าท่านก็มีความแม่นยำนะ สมัยแต่ก่อน <coughs> คนมาขอโชคลาภท่าน ญาติโยมมาขอโชคลาภท่าน ท่านก็บอกว่า ไม่รู้ว่าท่านจะบอกโชคลาภหรือไม่ก็ไม่รู้นะ ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอยากได้โชคอยากได้ลาภอยากขอพรมา ให้แต่งขันห้าขันแปดเด้อว่าท่านบอกแล้ว สมัยที่อาตมาอยู่กับท่านใหม่ๆเคยจำพรรษาร่วมกันพรรษาหนึ่ง ประมาณ3 เดือนกว่านี่แหละเพราะว่าก่อนที่จะเข้าพรรษา มันก็จำไม่ได้เนาะมันนานแล้วเนาะหลายปีแล้ว ท่านอาจารย์ท่านก็บวชมานานแล้ว บวชมานานเหมือนกัน อาตมาก็บวชตั้งแต่อายุ13 ปี แล้วบวชพระก็บวช20 ปี จนเท่าทุกวันนี้แหละ ท่านอาจารย์สมบูรณ์ท่านก็บวชมานานอาตมาก็ให้ ความเคารพท่านเหมือนกัน มีญาติมีโยมมาขอโชคขอลาภ ท่านก็บอกว่าถ้าอยากได้โชคอยากได้ลาภ ก็ให้ แต่งขันห้าขันแปดนะว่างั้นแล้วก็ไปขออยู่ที่ ตรงอะไรนะสวนไผ่หรือว่าต้นไผ่นี่แหละมันจะมีต้นประดู่เยอะด้วยล้อมรอบอยู่ตรงนั้นท่านว่าสถานที่ตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์สถานที่ก็หมายถึงว่าอยู่ที่วัดที่เคยจำพรรษาร่วมกันนั่นแหละ ปรากฏว่าโชคลาภออกมาจริงๆในช่วงนั้นนะ ท่านบอกแต่งขันห้าขันแปด โชคลาภก็ออกมา85หรือ58นี่แหละ คนไปถามท่านว่าท่านบอกไหมท่านก็ว่าไม่ได้บอก แต่ว่าญาติโยมก็แต่งขันห้าขันแปดจริงๆนะไปขอ นั่นแหละท่านจะมีความแม่นยำ แต่ว่าจะแม่นยำไม่แม่นยำก็ขึ้นอยู่ที่ดวงวาสนา ขึ้นอยู่ที่บุญบารมีของญาติของโยมที่เคยสั่งสมอบรมมา เราเคยถามตัวเราไหมว่าทานบารมีเรามากไหมทานบารมีเราเยอะไหม คุณงามความดีเราถึงพร้อมไหม เราสามารถไหว้ตนเองได้ไหม สมมุติว่าพญามัจจุราชจะเอาเราไปลงนรกเนี่ย เราสามารถคุยกับพญามัจจุราชได้ไหมว่า เราสามารถคุยกับ ผู้ดูแลเมืองนรกได้ไหมเขาจะเอาเราไปลงนรกเนี่ยสมมตินะ พูดขึ้นว่ายังไง พูดขึ้นว่าเราสร้างคุณงามความดีมาถึงพร้อมแล้ว กล้าเหรือที่จะเอาเราไปลงนรกนะ มันมั่นใจในคุณงามความดีปะนั้นเด้ ท่านอาจารย์ท่านก็เป็นพระที่มีเมตตาท่านอาจารย์สมบูรณ์ ช่วยญาติช่วยโยมเหมือนกัน คนตกทุกข์ได้ยากท่านก็ช่วยลงร่ำโรงเรียนท่านก็ช่วย ท่านก็เป็นพระที่มีบุญวาสนาบารมีอยู่ดอก เพราะว่าวัดท่านสร้างศาลาใหญ่ๆ เป็นศาลาปฏิบัติธรรม ตอนนี้ก็กำลังสร้างพญานาค ซ้ายขวาล้อมรอบศาลา ศาลาก็หลังใหญ่มากเลยเป็นศาลาปฏิบัติธรรม ท่านสร้างไม่นานนะ ท่านก็ว่าท่านไม่เคยแผ่ไม่เคยขอเรี่ยอะไร แล้วแต่ญาติโยมจะ ทำบุญท่านว่างั้นนะ แต่ว่าบารมีของท่านก็ ถึงพร้อมอยู่หรอก เพราะว่าสร้างไม่นาน ก็มีญาติโยมอยากจะรู้ญาติโยมก็มาถามที่มาหาอาตมาท่านอยู่ไหนหนอ ท่านมีเบอร์โทรศัพท์ไหมอะไรประมาณนี้แหละ อาตมาก็เลยถาม อาจารย์สมบูรณ์ว่าจะให้เบอร์โทรศัพท์ญาติโยมไหม ให้บอกที่อยู่ญาติโยมไหมตอนนี้ อาจารย์ก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งอะไรมากมาย ถ้าอยากได้โชคได้ลาภก็ดูเอา ท่านก็ว่าเป็นบุญวาสนาของญาติของโยมนั่นแหละ ในเมื่อถามท่านท่านก็บอกไปอย่างนั้นแหละท่านว่าแล้วท่านก็หัวเราะท่านเป็นคนอารมณ์ดี เป็นพระที่อารมณ์ดี เป็นพระที่อารมณ์ดี อาตมาก็เลยนึกถึงว่าท่านก็จะมี รูปหลวงปู่สวง แล้วก็มีรูปพระศรีวลี รูปสำเร็จลุน รูปหลวงปู่เทพโลกอุดรรูปพญานาคเยอะ รูปธรรมจักรรูปอะไรหลายๆอย่าง ท่านก็ว่าท่านนับถือ นับถือพระพุทธเจ้านั่นแหละสูงสุด แต่ว่าก็นับถือในการประพฤติในการปฏิบัติของหลวงปู่สวง ท่านอาจารย์สมบูรณ์ท่านจะเรียบง่าย ถ้าเรามองดูนี่จะว่าพระอะไรไม่สำรวมว่างั้นนะ คนจะเป็นกรรม จะมองดูเราจะตัดสินเลยพระอะไรไม่สำรวม พูดอะไรฟังก็ฟังยากอะไรประมาณนี้ แล้วท่านก็ไม่ได้ถ้าไม่ได้ทำพิธีหรือว่า ไม่ได้มีวิธีรีตองอะไรท่านไม่ชอบวิธีรีตอง ท่านนั่งรับแขกรับญาติรับโยมท่านก็ไม่ได้ครองผ้าอะไรมากมายธรรมดา นอกจากจะมีวิธีหรือว่าสวดมนต์ทำวัด ฉันภัตตาหารเช้า ออกรับบิณฑบาต หรือว่าทำจิตอะไร นี่แหละ ก็ถือว่าปฏิบัติดีนั่นแหละเนาะ ญาติโยมท่านที่อยากจะรู้จัก แต่ว่าครั้งนี้ท่านก็จะให้โชคให้ลาภอยู่เด้อ ให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้ลาภ แต่ว่าโชคลาภจะเข้าไม่เข้า จะถูกไม่ถูก ก็ขึ้นอยู่ที่ บุญวาสนาบารมีด้วย ขึ้นอยู่ที่คุณงามความดีของเราด้วย สิ่งเหล่านี้ก็ฟังไว้ เพราะว่าอะไรมากมายไม่ได้ เพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็น ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนก็คือความแน่นอน จึงอยากจะเล่าให้ญาติให้โยมฟัง สมัยแต่ก่อนท่านก็เป็นพระไม่อยู่กับที่หรอก ไปจำพรรษาวัดนั้นวัดนี้วัดนี้วัดนั้นบ้าง วัดละ1 พรรษาวัดละ2 พรรษา ท่านก็ไปจำพรรษาไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ครั้งนี้ท่านอยู่ได้นาน ท่านชอบ เดินธุดงค์สมัยก่อน เดินธุดงค์เราไปคนเดียวด้วยนะท่านว่า แต่ก่อนท่านพร้อมมากเลยนะ แต่ช่วงนี้ท่านก็ไม่สบาย ไม่สบาย เป็นพระที่อารมณ์ดี พูดอะไรมาก็หัวเราะนะท่านไม่ได้มีอะไร เหมือนกับคนไม่มีทุกข์นี่แหละ เส้นตื้นบ่เขาจะเอิ้น นั่นแหละ แต่ว่าท่านก็ให้ความหวังอยู่ สำหรับโชคลาภ แต่ว่าท่านก็ฝากบอกญาติบอกโยม ฝากบอกญาติบอกโยมท่านก็ให้ธรรมะธรรมโมนั่นแหละ ให้ทานรักษาศีลภาวนาเด้อท่านก็บอก ผู้ใดไปหาท่านสวดมนต์ภาวนาเด้อ ประพฤติปฏิบัติสร้างบุญกุศลคุณงามความดีเด้อ ท่านก็บอกอย่างนี้เนาะ ไปถามโชคลาภท่านก็ไม่ค่อยบอกหรอกท่านก็ไม่ค่อยพูดหรอก นอกจากท่านจะอยากพูดเอง คนเป็นคนบรำดีลำได้เด้อ ถ้าใครไปถามบ่อยๆหรืออาจจะโดนด่าก็ได้ แต่ว่าคำที่ท่านด่านะไม่ใช่ว่าด่าด้วยอารมณ์ความโกรธนะ ท่านก็มีเหตุมีผลของท่าน นี่ก็คือประวัติ ท่านอาจารย์ สมบูรณ์ เวลาอาตมามีการมีงานท่านก็มา ช่วยงานตลอด ถ้าท่านมีการมีงานท่านก็นิมนต์ อาตมาไปงานท่าน เหมือนกัน จะไปมาหาสู่กันเรื่อย เที่ยวไปเที่ยวมานี่แหละ
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของปู่นะคะ ที่ได้เล่าประวัติอาจารย์สมบูรณ์ให้ฟังพอสังเขป ท่านผู้ชมก็จะได้หายสงสัยนะคะที่ถามเข้ามา มะลิก็ชอบฟังเหมือนกันนะคะ ประวัติครูบาอาจารย์ เพราะว่าเห็นคุณค่าของธรรมะนะคะ เห็นคุณค่าของศีลธรรมมากกว่าสิ่งอื่นนะคะ จึงกราบขอบพระคุณในความเมตตาของปู่อีกครั้ง และขอบพระคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ให้กำลังใจช่องมะลิ CHANNEL นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ